ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทัง เมโต
เมยังโหตุ
สุขิตาโหตุญาตโย
โตยะ
ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ในนี้แผ่
ถึงมารดาบิดาครูบาอาจารย์
ครู
ทั้งลูกหลานญาติมิตรกัน
และมิตรสนิท
คนงานการทั้งหลาย
ทั้งหลาย
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ในเวรและเทว
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สัพเพสัตตา บุญญาภาคิโนโหนตุ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงได้มีส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ทุกตนทุกคนเทอญ ตั้งใจกราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธัง
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมัง
นะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา กราบลาพระสงฆ์สามครั้ง
ตอนนี้ญาติโยมก็นำปัจจัยไปรวบรวมว่ายอดของรัฐบาลได้เท่าไหร่ ส่วนรัฐบาลก็มีอยู่3 ใบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโยนลูกทานก่อนเดี๋ยวโยนลูกทานก่อน
ให้พี่สายประมูล เขาขั้นต้นเท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ดี150
แล้วแต่พี่สายเอาตังค์มา
500เลยเอาไปเลยด้วย500ไปเลยเนาะโอเคครับ
ต่อหนึ่งใบใครจะประมูลเท่าไหร่ว่าไปใครจะสู้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวจะได้รวบรวมกระตุกปัจจัยกัน
โยนทั่วโยนทั่ว
สาธุ
ครับ ด้วยข้างนอกเจมข้างนอกด้วยเจมไปข้างนอก ทานกัน ยกเลยนะข้างนอกด้วยไปด้าน ทางทัวร์ทางนู้นหลังครับนะฮะนอกๆบ้างเนาะ ครับช่างจร นะฮะคุณ ไปแล้วข้างนอกไปแล้ว ครับเนาะก็ให้ทั่วถึงกันนะฮะก็อนุโมทนาเดี๋ยวนะเราจะมี นะในการประมูลลอตเตอรี่นะครับมีจำนวน3ใบ นะมีใครที่จะเพิ่มไหม นะในราคาประมูลเริ่มแรก500 บาทครับโอ้โหเลขสวย นะ